ครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบ่าวเฟนคือเก่านะครับผม ครับ ทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับ กะมื้อนี้ออกมาต่อครับพี่น้องครับ หมายบักหลิ่วเสียงใหญ่นะครับผม บ้านดอนเหล้าครับ นะครับ บ้าน <coughs> นาอุดมครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีอาจารย์ทางภาคเหนือนะครับ มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำครับผม เพิ่นมาทำงานนะครับ อยู่ทางพี้ละนะครับผม อาจารย์โน่ครับผม อาจารย์โน่สวัสดีครับ ยังไงครับ
มาลอง
นี่ <laughs> นะครับผม มาเลาะ พากันเลาะหาหมายครับพี่น้องครับ นะครับผมนะ ทีมงานใหม่นะครับผม มาฮู้จักมาพบมาพ้อกันใหม่ครับ กะมื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นออกมาหานกหลิ่วนะครับ นกเสียงใหญ่ครับ พอมีขันอยู่ครับ แต่ว่ากะจักสิจั่งใดนะครับผม เดี๋ยวพากันไปลองเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ นะครับผม กะสำหรับทางพุ้นนกหลายบ่ครับอาจารย์ ทางภาคเหนือ หลายครับ นกหลายเนาะ นี่นะครับ เจ้าของสวนทุเรียนครับพี่น้องครับ เสี่ยครับ เสี่ย <laughs> นะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็มาใส่อยู่ป่าเขานะครับผม อาจสิแห้งแล้งเนาะอาจารย์เนาะ ทางนี้เนาะ
ครับ
นะครับผม แห้งแล้งแหน่จักหน่อยนะครับผม สิบ่เขียวนะครับ บ่เป็นหอมน้ำคือทางบ้านเพิ่นนะครับ เอา โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพากันขออนุญาตไปใส่นกก่อนครับผม เอาครับผมพี่น้องครับ กะว่าได้ลุ้นกันนะครับผม อาจารย์โน่เพิ่นใส่นี่ครับ นี่ต้นดูบนแหงนี่ครับ อันนี้ อุ้ย อาจารย์ไปเลย ไปเลย ไปเลย โอ้ นกกวาด โอ้ ถือของใหญ่เลยเนาะ ระวังล้มด้วยอาจารย์เด้อ โอ้ นกกดเขาจังหวะไข่แม็กพอดีครับพี่น้อง โอ้ย เอา เดี๋ยวนำดางกันไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ย สร้างแตะคอนเทนต์ ว่ามันนกมันถืกพะเนียดละ นกกดมันเขาไปเห็นบ่เนาะ นะครับ หรือนกกดมันเหยียบพะเนียดครับ ลองไปเบิ่งกันพี่น้อง อาจารย์มันไปแล้ว โทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายพอดีแล้วเนาะ นกกดแล่นสวน ถืกอยู่บ่อาจารย์ ผมว่านกกดแล้วมันสิถืกก่อน ได้ของใหญ่เลยบ่ นะครับ เอาไปเบิ่งนำกัน นกกำลังเฟือเข้ากันดีๆ นกกดจั่งได้บินเติมๆ ขึ้นมา ถืกบ่อาจารย์ บ่ถืกเนาะ เออ แสดงว่ามันบินหนีครับพี่น้องครับ บ่ถืกครับ บ่ถืก โอ้ย ตกใจเบิด <laughs> กำลังคุยกัน นกมันเต้นหน้าเต้นหลังเลยครับ เอา ยังไคอยู่ครับ ปลอดภัยครับพี่น้องครับ เอาลงแล้ว เดี๋ยวบ่าวเสียงจะเอาบักหลิ่วลงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าแล้วนะพี่น้องเนาะ ดีพากันอวยแล้วครับ อวยเมือแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เลาะบ้านนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอานกพะเนียดออกมาเล่นครับ นะครับผม เรียกว่าขันดีอยู่นะครับ บ่ทันได้จวดปานใดครับพี่น้องครับ ต้องออกตากแดดออกไล่อีกแล้วจั่งสิจวด โดนๆ ออกเทื่อนึงครับผม เอ้า เดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงก่อนครับพี่น้องครับ มันสิดิ้นครับ <laughs> มันสิแตกนะครับผมพี่น้องครับ ก็สิพากันเมือแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ นะครับผม สวยเดี๋ยวนะครับผม เป็นเวลา 9 โมงสิครึ่งนะครับ พากันออกเมือครับ นี่แหละครับ สภาพไม้ก็ได้ ก็มีนกหลายอยู่นะครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันก็ว่าครับ นกเข้าฝูงช่วงนี้นะครับ กินมันยากครับผม นกพะเนียด เราต้อง เดี๋ยวค่อยหาตัวมาจัดการนะครับผม จักมาใหม่นะครับผม ออกมาเล่นนะครับ ทำความรู้จักนะครับ ทีมงานมือใหม่เซียนใหม่นะครับ ทางไกลพาเพิ่นมาเล่นครับพี่น้องครับ เอา จั่งใดกะ มื้อนี้ก็ได้มาลุ้นนะครับผม พอได้ลุ้นเฮฮานะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะพี่น้องเนาะ เป็นมือใหม่เซียนใหม่คนรุ่นใหม่พัฒนาครับ เล่นแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆ บ่แม่นว่าเล่นแล้วเอาแต่ความรู้เก่าๆ ไว้ อันเก่าก็บ่ถิ่มนะครับ อันใหม่เฮาก็ศึกษาไปเรื่อยนะครับผม จารย์โน่นี่เป็นเซียนเบ็ดนะครับพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อเพิ่นนะครับเด้อ <laughs> เซียนเบ็ด วิธีการเล่นเบ็ดนี่นะครับ นี่นั่งคุยกัน เปลี่ยนมาเล่นนกเขาแล้วมันเป็นจั่งใดครับอาจารย์
ม่วนกว่าเล่นเบ็ดอีกครับ
เออ ม่วนกว่าเล่นเบ็ดเนาะ นะครับผม ช่วงนี้ยังบ่ทันได้เข้าลึกปานใดครับ จักหน่อยเข้าลึกแล้วนอนหลับลงไปนี่ เต้อ ตัวนั้นหน้า ตัวนี้หน้า เพิ่นว่าเด้เนาะ บักเสียงใหญ่อยู่หั่นหน้า เพิ่นว่าเด้นะครับผม พอได้คิดฮอดนะครับ มื้อนี้ก็พาจารย์โน่มา ได้ยินบักหลิ่วกับบักเสียงใหญ่เนาะ แต่ว่าบัดใส่แล้วบ่เห็นซ้ำเนาะอาจารย์เนาะ จักไปไสนะครับผม แต่กี้มันบ่หนีจากนี่ครับนี่ อยู่นี่ อยู่เลาะต้นยูคา อยู่เลาะทางหน้า มื้อนี้พอดีนะครับ เพิ่นมาตัดอ้อย ก็เลยบ่ได้ซ้ำนะครับผม ก็เลยบ่ได้มานะครับ ก็มีแต่ได้ลุ้นซื่อๆ มื้อนี้นะครับผม เอามื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็นะครับผม เอาเบิ่งบรรยากาศหมายอำเภอศรีบุญเรืองครับพี่น้องครับ นาอุดมครับพี่น้อง นาอุดมดอนเหล้าครับผม ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ยามบ่าวฟินลงคลิปก็สิได้เห็นพร้อมกันครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม บ่าวฟินกับจารย์โน่สิขอลาพี่ลาน้องเฮาแต่เพียงเท่านี้ จารย์โน่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม